ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะรอเปลี่ยน
พร้อมครับพร้อม
ได้ เอาละครับเป็นไงบ้างครับคุณเคนจิสำหรับครึ่งแรก
เหนื่อยเฮียครับ
เนี่ย เรานำไปเท่าไหร่นะเคนจิ
เรานำไป2-0นะครับ ลูกของ
เอาละครับเคนจิตอนนี้เราเรียกว่ามาพักกินอาหารก่อนที่จะแข่งเกม2สำหรับเกมแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับเกมแรกเราชนะไปด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับ
4-0
4-0นะครับ
พระเจ้าช่วยนะครับ โอ้โห
คุณแบลลี่นี่วันนี้เกมนี้นี่สุดยอดมากเลยนะครับ
เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะแข่งแมตช์ที่2กันละแล้วก็เดี๋ยวนะครับคนนี้จะเป็นคนถ่ายทำ
ใคร
นี่จะเป็นคนถ่ายทำแมตช์ที่2
สู้ๆ
เนี่ยสุดยอด
ตอนนี้เราอยู่กับพวกนักบอล เป็นลิงเตะบอล ลิงเตะบอลทุกคน พวกลิงเตะบอล เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลง vlog บัญชีลง vlog บัญชี
กีตาร์ สุดยอด
แมรี่วันนี้กี่ลูก วันนี้จะเข้ากี่ลูก
อันนี้อยู่กูกด
โอเค
ควบคุม
โอเค
นี่คือวิดีโอเหรอแย่
เป็นยังไงบ้างคะภาค
อ่ะ กำลังแบบตึงๆเขาเรียกว่าสูสีนะตอนเนี้ย
เซนเตอร์
เซนเตอร์ครับ ได้
แนวโน้มของทีมเราจะเป็นยังไงบ้างคะ
ผมได้ครับ
อะไรนะ
แนวโน้มของทีมเรา
เฮ้ยนั่นเข้าแล้ว
เอ้ย เออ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  ไป บีเอป่ะบีเอ เออ อ้าว แมรี่กำลังลงนะคะทุกคน
โตเป็นไรวะเหนื่อย ไม่ได้เจ็บหรอก
นะคะ
ครับผม
แนวโน้มจะเป็นยังไงคะ
อะไรครับ
แนวโน้มแนวโน้ม
แนวโน้มอะครับ ตอนนี้น่าจะ5-0นะครับ
โอ้โห โอ้โห5-0 5-0